ธงเลย นิ่งแล้วลงแล้วลงแล้วออก
มาแล้
เอาละเว้ย30ใบพาย30ใบพายเป็นคู่แรกวันนี้ครับแต่ว่าเที่ยวที่4ในตารางการแข่งขันในกลุ่มสายเอสายเอแม่เหลืองทองอยู่ในร่องน้ำแดงทิศตะวันออกร่องน้ำแดงดูว่าแม่เหลืองทองมาจากเสาไห้จากอำเภอเสาไห้ลุ่มแม่น้ำป่าสักของเบียร์บ้านยางหรือคุณจตุรงค์ฉันทกุลดูว่าต่างคนต่างมีต่างคนต่างบนแต่ร่องน้ำน้ำเงินนี่ถือว่าเป็นเรือของนครสวรรค์เจ้าถิ่นแล้วเว้ยเรือเจ้าถิ่นอยู่ในเขตจังหวัดนครสวรรค์ในวัดดงบ้านโพอำเภอก้าวเลี้ยวตอนนี้เจ้าของใส่ชุดดำๆนั่นก็คือเสียโดเสียโดพรแม่สมหมายจะวิ่งหนีได้หรือไม่ผมมีเจ๊พรมานั่งด้วย
ว เอาละครับเที่ยวนี้เป็นเธอหมาได้เป็นที่ปลอดภัยหมาได้เป็นที่ปลอดภัยปลอดภัยตอนนี้เรือเสียโดเรือเสียโดหรือแม่สร้อยเพชรแม่สร้อยเพชรพรแม่สมหมายนั้นฉีกหนีมาก่อนฉีกหนีดึงเรือหนีออกมาก่อนว่ายังไงแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองว่ายังไงขับตับแตกขับตับแตกจะทันไหมจะทันหรือไม่ทันไม่ทันทันไม่ทันขอสู้ไว้ก่อนขอสู้ไว้ก่อนบูระยะสุดท้ายบูระยะสุดท้ายดูว่าสร้อยเพชรจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
เรียกว่าพ้นไม่พ้นกับ110 เมตรสุดท้ายเอาแล้วครับเรือเสียโดเรือเสียโดบอกว่าชื่อใหม่ๆบอกว่าไล่มาตึกบอกว่าล่องน้ำแดงรู้ตัวไปลองไม่ยันไม่ยอไม่ท้องไม่แท้พยายามเปิดไปพายพยายามเปิดไปพายแม่สร้อยเพชรพายแรงแซงนี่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 เหลืองทองว่าไงแม่สร้อยเพชรนี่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 เข้าเส้นชัย
เฮ้ย
เอาละแสดงว่าใช้ได้ ออกไปอีกหนึ่งลำครับคู่ผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับตัดสินให้เรือร่องน้ำ น้ำเงินครับแม่สร้อยเพชรพรแม่สมหมายร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะ